มาแล้วจ้าของฟรีจาก Roblox นะคะน้องๆที่มีเอฟเฟกต์พลุแบบนี้นะคะ และสิ่งที่พี่แป้งใส่อยู่นะคะน้องๆคือหมวกทรงสูงสีดำแบบนี้ที่เขียน สองพันยี่สิบสี่ และของที่มีเอฟเฟกต์แบบนี้นะคะ แน่นอนว่ามาจาก gift card ประจำเดือนมกราปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะคะ เป็นเดือนนี้นะคะ มาใหม่ล่าสุดเลย แน่นอนว่าการที่น้องจะได้เนี่ยน้องๆก็ต้องซื้อ gift card นะคะ ซึ่ง gift card เนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามเซเว่นโลตัสบิ๊กซีนะคะ ใบละ สามร้อย ใบละ เจ็ดร้อยห้าสิบ มั้งพี่แป้งไม่แน่ใจนะ ใครที่อยากได้และอยากมีของเอฟเฟกต์แบบนี้ก็ต้องมีแล้วแหละซึ่งนะคะมันจะเป็นพลุเอฟเฟกต์แบบนี้นะคะน้องๆบอกเลยว่าตุ้มตามตุ้มตามหลายสีมากๆพี่แป้งว่าคุ้มค่าแก่การเก็บมากๆเลยนะคะเพราะน้องๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะคะ ว่าของที่มีเอฟเฟกต์เนี่ยจะมีแต่ทาง Roblox นะคะที่เป็นคนขายได้เท่านั้น และก็เขียนปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยบอกเลยว่าถ้าใส่นะแล้วมีเอฟเฟกต์แบบนี้โคตรเท่เลย มันก็จะกลายเป็นของ rare ในอนาคตนั่นเองนะคะแล้วน้องบอกเลยว่าไม่มีไม่ได้แล้วนะคะ ใครที่อยากได้ก็ลองไปหาซื้อดูนะคะซึ่งพี่แป้งอาจจะแต่งตัวแปลกๆหน่อยนะคะน้องๆเพราะพี่แป้งโดน Roblox แบนรหัสนั่นเองแต่แค่วันเดียวเท่านั้น